สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปตีด่าน แปดขีดสามสิบ ในโหมดความมืดกันนะครับ ก็เป็นด่านนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยผมผ่านมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำคลิปสอนนะ ช่วงนี้ติดงานจริงๆครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมใช้ตัวอะไรบ้าง ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ พลังประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะ เดี๋ยวไปดูท็อปปิ้งกันดีกว่า ดาร์กช็อคเนี่ยใส่ลดความเสียหายล้วนๆนะครับ ไม่มีอะไรนะตัวนี้ ตัวต่อมาก็จะเป็นชะเอมนะครับ ตัวนี้จะเป็น key man ที่สำคัญอีกหนึ่งตัวเลยนะ เพราะว่าจะต้องใช้มันเป็นตัวป้องกันนะครับ โดย cool time ที่จะใส่เนี่ยควรใส่ให้เกินประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ จะค่อนข้างใช้งานได้ดี ตัวต่อมาเป็นสมุนไพรนะครับ ตัวนี้ตอนแรกใส่เป็น damage ล้วนอะปรากฏว่าฮิวไม่ไหวนะ ไม่ใช่ฮิวไม่ไหวสิ ฮิวไม่ทันครับ ไม่ทันที่ฮิวก็ตายห่าหมดแล้ว ก็เลยต้องใส่ cool time ให้มันนะ cool time ก็ใส่ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็ใส่โจมตีนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นทับทิม ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้จะใส่เป็น cool time ล้วนนะ ก็เอาไว้ช่วยเพิ่ม buff ในการโจมตีนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ไอ้สมุนไพรมันฮิวแรงขึ้นด้วย ผมใส่ไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสุดท้ายครับพระเอกของเราก็จะเป็นแวมไพร์ ไอ้ตัวนี้เนี่ย damage ต้องถึงนะ damage ต้องจัดจ้านนะ พลังโจมตีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ยัด damage หนักๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ส่วนสมบัติที่ผมใส่เนี่ยก็จะมีนาฬิกาคัมภีร์แล้วก็หนังสติ๊กนะครับ ด้านนี้หนังสติ๊กก็จะเป็นพระเอกอีกเหมือนเดิมนะ เอาไว้เชือดบอสได้อย่างดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป ในช่วงแรกเพื่อนๆจะต้องทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะด่านนี้ต้องแข่งกับเวลานะ เดี๋ยวกด skill ตามผมนะครับ ทับทิม ดาร์กช็อค ชาเอม หนังสติ๊กแวมไพร์ แล้วก็กดตัวฮิวปิดท้ายครับ หายทั้ง map นะ อ่ะอีกรอบนะ แต่กดตามผมนะครับ อ่ะรอแป๊บนึง อ้าว ทับทิม ดาร์กช็อค ชาเอม หนังสติ๊ก แวมไพร์ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวรออีกรอบ ท่องกันให้ได้นะ ทับทิม ดาร์กช็อค ชาเอม หนังสติ๊ก แวมไพร์ นั่นไงครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ อ่า เหมือนเดิม กดตามที่บอกเลย อ่า เพื่อนๆลองท่องในใจนะครับ หายไหม โอ้โห ไม่ขี้นะ ถ้าขี้นี่หายนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรนะ มันจะไปยากตรงไอ้ข้างหน้าเนี่ย มันจะมีออกมาสองตัว ไอ้ตรงนั้นนะถ้าเกิดว่ามันเราพลาดเรียกชายเอมาไม่ทันอ่ะ เราตายได้เลยนะครับ ดังนั้นก็ถ้ากดตามที่ผมบอกเนี่ยไม่ตายแน่นอนนะ อ่า ลองดูอีกรอบ ทับทิม ดักช็อค ชะเอม หนังสติ๊ก แวมไพร์ แล้วก็ฮิวปิดท้ายไปครับ อ่า แค่นี้ก็ไม่ตายแล้วนะ อ้าวอีกรอบไปไปไปเพื่อนๆจัดการ ตีมัน โอเคครับ ตายห่านะเรียบร้อย พอมาเจอกับบอสเนี่ยพอสิ้นสุดบันไดนะครับให้กดทับทิมนะแล้วก็ตามด้วย Dark Shock แล้วก็กดหนังสติ๊กแล้วก็แวมไพร์เลยเราจะได้ตีมันฟรีๆหนึ่งครั้งนะครับอ่าดูดูเลือดบอสนะ ปึ้งพอเรากระเด้งมาเรากดชาเอมนะครับอ่าเสกลูกออกมาป้องกัน damage หลังจากนั้นกด heal นะครับแล้วก็กดไอ้ทับทิมคู่กัน มันจะทำให้เรา heal แรงมากๆนะครับ อ่ากด Dark Shock แล้วก็หนังสติ๊กแวมไพร์เหมือนเดิม โอ้ยครั้งนี้พลาดไปตีลูกมันนะครับโอ้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกด heal สองตัวพร้อมกัน heal แรงนะครับ การที่เราจะกด Dark Shock เนี่ยให้รอแวมไพร์ด้วยนิดนึงนะ ไม่ต้องรีบใช้ skill นะครับควรจะรอแวมไพร์นะมันจะได้แบบตีตุ้มเดียวไปเลย เนี่ย อ่า Dark Shock หนังสติ๊กแวมไพร์ ครับอ่า ชาเอมก็พยายามกดมาเรื่อยๆเลยนะครับเอามารับ damage นะ ส่วนตัว heal ก็ heal ตลอดนะครับ อ่าลัก Dark Shock หนังสติ๊กแวมไพร์ เออโอ้โหไม่ค่อยขี้เลยนะ ตัว heal ก็ heal ไปครับทับทิม อ่าโอเค เอาเหมือนเดิมครับ Dark Shock หนังสติ๊กแวมไพร์ เป็นไงครับ โอ้โหเวลาจะทันไหมเนี่ย ครั้งนี้มันไม่ขี้ไอ้ผมเลยนะแวมไพร์เนี่ย อ่าเหมือนเดิมครับ Dark Shock หนังสติ๊กแวมไพร์ เออขี้ครั้งหนึ่งเว้ยโอ้ขี้ครั้งเดียวเองนะครับ ครั้งก่อนๆที่ผมเล่นได้ขี้อย่างเยอะนะอ่าไม่เป็นไรน่าจะทันอยู่ น่าจะทันอยู่นะครับหนังสติ๊ก แวมไพร์ โอเค เรียบร้อยทันนะครับ ทันนะรอบนี้ ถึงจะไม่ค่อยขี้แต่ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ สามดาวแล้วหล่ออีกแล้วอะ โคตรเท่เลย โคตรเท่เลยอะครับ แต่มันน่าเสียดายนิดนึงนะผมกดแวมไพร์พลาดอะไปกัดลูกของบอสมัน และครั้งนี้แวมไพร์ไม่ค่อยขี้เลย ถ้าเป็นครั้งก่อนๆที่ผมผ่านมาเนี่ยเวลาเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิได้เลยนะครับชิวๆเลยครั้งนี้นี่หืดขึ้นคอเหมือนกันนะเอาเป็นว่าให้เพื่อนๆดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ อ่า damage แวมไพร์สองล้านสี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะเสียดายที่มันไม่ขี้อย่างเดียว ส่วนตัวอื่นๆอู้ดูชาเอมชาเอมนี่โหดนะ อ่าต่อมารับความเสียหายก็เป็น Dark Shock นะครับ ส่วนตัวอื่นนี่พอๆกันเลย Dark Shock บอกยืนจนปวดตับเลยนะครับแม่งโดนอยู่ตัวเดียว อ่าการฟื้นฟูนะครับ อ่าอย่างอื่นก็ไปกด skip ย้อนดูกันได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากผ่านก็กด skill ตามที่ผมบอกนะครับแล้วถ้าดาวของคุกกี้มันน้อยก็ไปเน้น up level แทนเอาก็ได้นะครับผ่านได้เหมือนกันนะ ครั้งนี้เวลามันก็เกือบจะไม่ทันนะแต่ว่าครั้งแรกที่ผมเล่นผ่านแล้วก็ครั้งอื่นๆเนี่ยเวลาจะค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันไม่ได้กัดลูกไง แล้วก็แวมไพร์มันตีดีด้วย ก็ถ้าแวมไพร์มันตีคีเนี่ยก็จะได้เวลาประมาณนี้นะครับเนี่ยสองนาทีสี่สิบหกวิเลยค่อนข้างจะเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครมีทีมที่ดีกว่านี้แนะนำคนอื่นเขาด้วยนะ อย่ากักไว้คนเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ